สวัสดีค่ะพี่ๆชาวพลังจักรวาล ขอกราบสวัสดี อาจารย์จรูนและอาจารย์บุญญาพรค่ะ วันนี้จะขอแชร์ประสบการณ์จากการบำบัดน้องซึ่งป่วยเป็นจิตประสาทค่ะ ชื่อภัทรนรินทร์ค่ะ ชื่อภัทรนรินทร์วรการธนาโชติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม มีปู่ของน้องคอมอะค่ะ เขามาหาที่บ้านเขาบอกว่า อ่า ให้ไปช่วยดูหลานเขาหน่อย เพราะว่าหลานเขาอะอาละวาด ไม่ได้นอน ไม่ได้หลับ ไม่ได้นอน ข้างบ้านก็ไม่ได้หลับ ไม่ได้นอน สามคืนละ ส่งเสียงร้องตลอดเวลา ก็ <coughs> ก็เลยลงไปดูอะค่ะ ไปดูพอไปเห็นปุ๊บโอ้ น้องน่าสงสารมากเลย แขนสองข้างซ้ายขวา ปู่เขาเอาเชือกมัดแขนซ้ายขวาติดกับระเบียงหน้าบ้านนะคะ เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลสงสารน้องมากๆ น้องเขาเห็นเราเขาก็ร้องไห้ ร้องไห้ใหญ่เลย อ่า <coughs> พอสักพักหนึ่งก็ตั้ง ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ ขอรับส่งพลังจักรวาลรักษาน้อง ทำไปสักห้านาทีได้ แล้วก็ทำน้ำทิพย์ให้น้องเขาดื่มด้วยอะค่ะ ประมาณห้านาที น้องเขาก็เริ่ม เริ่มดีขึ้น เขาอยากไปเซเว่น ปู่เขา ปู่ก็เลยแกะเชือก แกะผ้าที่ใช้มัดมือหลานนะติดระเบียงหน้าบ้านนะออกทั้งสองข้าง เขาก็พาหลานไปเซเว่น เพราะว่าก่อนหน้านั้นน้องเขาอาละวาดทุบตีปู่ ทุบตีย่า แล้วก็เฟี้ยงข้าวของในบ้านนะคะ ปู่เขาก็เลยต้องจับมัด มัดแขนทั้งสองข้างติดกับบ้าน วันที่สองก็ <coughs> ลงไปหา ไปดูว่าอาการเขาดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ พอไปวันที่สองน้องเขาเห็นเราเขาก็เรียกเราใหญ่เลย ให้เข้ามา เข้ามา เข้าไปหาที่บ้าน ก็เลยไปส่งพลังให้น้องเขาอีก วันที่สามนี้ น้อง น้องดีขึ้นมาก น้องเข้ามากับปู่ของเขาอะค่ะ เข้ามาหาที่บ้านเลย มาขอรับพลัง ขอรับพลัง <coughs> จนมาถึงวันที่ยี่สิบหก วันแรกที่รับส่งพลังก็คือวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบหกนี่มาแปลกๆอะค่ะ มาถึงเขา เขาจะขอกินข้าวให้ได้เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ปู่เขาบอกว่าเพิ่งกินข้าวมา แต่น้องเขาก็บอกจะกินที่เนี่ยจะกินบ้านนี้ ก็เลยต้องหาข้าวกับข้าวให้กิน ในใจก็นึกดีเลยกินก็กินเราก็จัดให้ส่งพลังใน ในข้าวแล้วก็ในอาหารให้น้องเรียบร้อย ส่งพลังรักษาค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ส่งพลัง บำบัดเขาเสร็จทำน้ำทิพย์ให้เขาเสร็จเขาก็กลับบ้าน ทำ ส่งพลังให้เขา เจ็ดวันครบอะค่ะแล้วเมื่อวานเนี้ย ก็ น้องเข้ามาหาที่บ้านมากับปู่ หน้าตาสดชื่นแจ่มใสร่าเริงพูดรู้เรื่องมากขึ้นนะคะ เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาอะดีขึ้นเขาดีขึ้น เขาไปเก็บลำไยเขาได้ตังค์ด้วยเขาว่าณเวลานี้ปู่ของเขาอะสบายใจมากเลยเพราะว่า สามปีเต็มๆที่ต้องคอยดูแลหลาน ทั้งๆที่ พาไปโรงพยาบาล ไปไปโรงพยาบาลส่วนตัวค่ะแล้วก็กินยา เปลี่ยนยาตลอดเลย เปลี่ยนยาปรับยา ก็ไม่ดีขึ้นนะคะพอมารับ พลัง หลังจากรับพลังไปแล้วอะค่ะ อาการเขาดีขึ้นมากพูดรู้เรื่องปู่บอกให้นอนก็นอนปู่บอกให้ ช่วยทำงาน บ้านนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆน้องเขาก็ทำได้หมดนะคะ ปู่เขา ดีใจมากเลยทุกวันนี้ปู่ยิ้มปู่เขายิ้มเขาเขามีความสุขที่เห็นหลานเขา อาการดีขึ้นแบบดีขึ้นแบบดีมากๆเลยอะค่ะวันนี้ปู่เขาก็มาเที่ยวหาอีกอะค่ะปู่ก็เลยถามว่าเอ้าทำไมปู่ไม่พาหลานมาด้วย ปู่เขาบอกว่าหลานเขาไปเก็บลำไยช่วยย่าเขานู่นน่ะ น้องเขาดีใจน้องเขา น้องเขาตัวน้องเขาเองเขาก็ดีใจเขาบอกหายแล้วหายแล้วหายแล้วเขาจะพูดคำเดิมๆซ้ำๆว่าหายแล้ว เราก็รู้สึกดีใจภูมิใจ ขอบคุณวิชาพลังจักรวาล ขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณอาจารย์จรูนขอบคุณอาจารย์บุญญาพรค่ะ ซึ่งทั้งสองท่านนี้ พยายามป้อนความรู้ให้ลูกศิษย์ทุกคนลูกศิษย์พลังจักรวาลทุกคน ที่สงสัย หรือไม่เข้าใจ อะไรตรงไหนเวลาฝึกช่วงที่ฝึกอะค่ะ อาจารย์จะคอยป้อนคอยสอนคอยตอบคำถามตลอด อาจารย์ไม่กักไม่เก็บความรู้อาจารย์พยายามเอาความรู้ที่อาจารย์มี ป้อนให้ลูกศิษย์จนจนหมดนะคะ อาจารย์จะป้อนความรู้ ให้ลูกศิษย์ทุกคน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดค่ะ ที่ที่อาจารย์ ไม่หวงแหนวิชา ค่ะ คือป้อนความรู้ให้ลูกศิษย์ทุกๆคนเท่าๆกัน พยายามให้ลูกศิษย์ถาม ไม่เข้าใจตรงไหนให้ถาม อาจารย์จะคอยตอบ ถึงแม้อาจารย์จะว่างหรือไม่ว่าง อาจารย์จะต้อง มีเวลามาตอบคำถามลูกศิษย์ทุกคนค่ะ ดีใจ ที่ได้มาเจอวิชาพลังจักรวาล ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์จรูญ ขอบคุณ อาจารย์บุญญาพร ขอบคุณวิชาพลังจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ